เดินทั้งโรงพยาบาลไม่มีห้องแอร์ คือมีแค่ตรงภูมิที่เป็นห้องแอร์ร้อนมาก
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้คือไปบริจาคเลือดคืออีกรอบหนึ่งใช่ไหมถามดูดิ
ถ้าวันนี้บริจาคเลือดไม่ไม่รอดแน่ๆเลย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนเดิม Arm Kornkanต์และกัลยาณมิตรดีกว่า โอ้
อืม
ใส่
แต่เราก็แจกจ่าย
นั่งแล้วหมดแรง จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว แอร์เย็น นั่งแล้วจะหลับ ระหว่างนี้เรามาถ่ายรูปกันไหม
มาแล้วค่ะ
อาจารย์มาแล้ว อาจารย์ ที่อาจารย์ไม่ได้รอเรา
ลงไปเยี่ยมตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่แบบดูแลผู้สูงอายุผู้ติดเตียงอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็หยุดไปก่อนเพราะว่า คนไข้ใช่ คือเขาจะมี hospital ที่ตรงหัวลำโพงด้วยค่ะพี่อาร์มที่จะดีใช่ก็จะเป็นแบบคนไข้โควิดที่ติดเจ้าหน้าที่หรือแบบคนอื่นที่ตรวจแล้วเจอที่นี่ก็จะส่ง
เป็นอะไรที่เนาะ
ใช่ค่ะ คล้ายๆโรงพยาบาลสนาม
ครับผม น้องต้องรีบไปไหนเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะก็เดี๋ยวขึ้นไปบนทะเล
ได้นะถ้าเกิดรีบอ่ะจะได้เอากำลังแบกให้น้องก่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคแล้วอยู่ข้างสัตว์
นั่ง
เดี๋ยวหลับ
หนูยืนหนูก็จะหลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่แฟนคลับ ช่วยกันหน่อยฮะ แข็งแรงตลอดนะ
พร้อมพร้อมนะครับผม
โทษอันนี้ดีมากเลยนะความจุดี power bank ใช่ไหม
เดี๋ยวเวียนกันใช้
ได้เลยครับได้ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ยึดใจแล้ว ได้ชื่อเลยแล้ว รู้ข่าวได้ยังไงเนี่ย ไอ้นี่มีคนติดต่อ
คนใน
ใช่ครับใช่ครับครับผมโอเคนะครับขอบคุณมาก
ทำให้คุณ
เดี๋ยวผมจะเอาไปกระจายให้เจ้าหน้าที่เลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหนื่อยมากครับ
ค่ะ
เราสร้างโรงพยาบาลสนามใหม่นะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยได้เยอะ สร้างสร้างมาใหม่ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามเราสร้าง ไอ ซี ยู เลย
เราทำกันต่อไปเรื่อย
เนี่ยโมต้องยืนข้างใน
ช่วยกันทีละนิดทีละน้อย ดีมากครับอาร์มขอบคุณที่ เป็นสะพานกันไป ทอดกันไปเรื่อยๆกรอบเลยทีเดียว
โจทย์ยากกว่าโจทย์แก้สมการ
เจ๊สมการ
น้ำกินไปแล้ว
ฮะ ไปเพื่อนพี่อาร์ม
ไปไหนต่อนะคะ
ชั้นสี่
เพื่อนพี่อาร์มต่อ
อุ้ยมือถือหนูอยู่ไหนอะ มือถือเอา
อ่ะ
หนูอยู่กับหนู ตกใจนึกว่านึกว่าฝากเพื่อนเข้าไว้ก่อนนะนึกว่าฝากเพื่อนเข้าโหวตแล้ว
แล้วก็ตามมาเอา
แต่มาใหม่
เนี่ยไปกินโฟมาก่อนนะ
ดีอ่ะเนาะ
ดีเลย
ไม่ไปจอดขวางทางรถเขาปะเปล่า เข้าซอง
ครับผม
ของฉันเข้าซอง
หมอกำลังแยงจมูกไข้อยู่พอดี
แต่ว่าไม่น่า
แต่ไม่น่ากลัว มา เดี๋ยว
พี่เบิร์ดอยู่
ให้แต่งยาก แต่งคนเดียว
แต่งงานคนเดียว
โอ้โห
แต่งกับงาน
แต่งทำงานคนเดียว แต่งงานจริง
ทำไมเพลียเนาะ
มันร้อน ทำไมเพลีย
มันร้อนไงมันเดินทั่วโรงพยาบาลเลย อากาศมันขอโทษ
เกลียดถ่าย เอ็ม วี มากเลยอ่ะ
ตรงนี้
เนี่ยเขาถ่ายตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้พี่อาร์มเคยมางานไม่ใช่เหรอ มันคุ้นๆใช่ไหม
งานกีฬา
อืม
แต่โมนี่คือครั้งเดียวที่มีที่ทำถูกปะ
นี่มานั่งนี่ดิมานั่งด้านนี้